ครับวันนี้เรามาดูกรองอากาศนะครับ โดยช่างไสวพรหมบุตรนะครับ ดูวิธีเช็คกรองตันไม่ตันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกรองอากาศ
ของรถเกี่ยว
ของรถเกี่ยวนะครับ ของทางร้านประเสริฐการช่างนะครับ ราคาอันนี้ยกลูกนะครับขายยกลูก มันจะมีตัวเช็คแรงดันนะครับ ตรงนี้นะ ตัวนี้เช็คแรงดันนะครับ ถ้าอากาศมันเข้า มันก็จะเป็นสีเขียว แต่ถ้ากรองตันนะครับเดี๋ยวเราสาธิตกรองตันนี่ครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูกรองตันเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วครับกรองตัน เนี่ยอย่างนี้คือกรองตันนะครับนี่เราก็ต้องมาเป่ากรองทำความสะอาดพอเป่ากรองทำความสะอาดเสร็จปุ๊บเราก็มากดตรงนี้นะครับ มากดตรงนี้กดที่หัวเป็นสีเขียวคืนโอเค แล้วเราก็ประกอบกรองเข้าไปคืนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเช็คนะครับกรองตันไม่ตัน ถ้ากรองตันก็เอามาเป่าทำความสะอาดนะครับ ลองดูลองผ้ายัดใหม่นะครับ ลองให้กรองตันดูอีกรอบหนึ่ง นี่กรองตันแล้วนะครับ นี่เอาผ้าออกพอผ้าออกนี่คล้ายๆกับว่าเรามาเป่ากรองพอเราเป่ากรองเสร็จปุ๊บก่อนใส่แล้วก็มากดที่หัวเสร็จแล้วเราก็ประกอบกรองเข้าไปคืนนะครับ ตัวนี้เรามีขายนะครับทางร้านประเสริฐการช่างมีขายนะครับ ตัวนี้ เป็นตัวเตือนให้ว่ากรองตันไม่ตันนะครับ